คนบ้านเฮาย่า สิงคโปร์มาเลมาแอวจอมพี่น้องครับ นี่ครับชาวดอย นี่คืองานแห่งวันวัดงามนะครับรู้นะครับที่เขาเพิ่งสร้างวัดวิหารใหม่นะครับก็เข้าไปดูใกล้ๆได้ครับผม ก็มีคนไทยมาเที่ยวเยอะมากครับ สวยงามนะครับ
วัดป่าแดงแล้วก็วัดลานกวงวัดที่เราจะไปทั้งหมดมีอยู่เก้าวัดฉะนั้นเหลืออีกสี่วัด
อ๋อมีไอติมมาขายด้วย
เก็บแล้วก็เลยแล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเดินทางไป
ป่าห้างดีแห่งวัดงามนะครับดูนะครับผม <laughs> ไปสูงไปสูง เออสุดๆแหลงงามด้วย
พรุ่งนี้เอาวันที่สี่
แต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อันนี้คือการกำหนดการเนาะ
ลุกเคินมาไง
เดี๋ยวเราไปที่ ที่จุดที่เราอาตมาว่าเนาะมีอะไรจะถามอาจารย์เพิ่มเติมนะ
<laughs> ลาสาวหมด ตั้งไว้ตั้งไว้อะไรกันนะมาเล่น เอาละเอาละ ตั้งว่าไม่มีจมมาทางกล้องเนาะแข็ง โอ้มีผักหนำเยอะแน่
เอามากินข้าวกัน
กินจ้อแน่ตีลังตีลังว่างเหรอ
เนี่ยช้างทอง
เจ๊แม่เจ๊แม่เจ๊แม่ มาในกล้องเนาะ มาว่าเป็นกาวะเนี่ย กินข้าวไหม
ไม่อยากกิน
<laughs> ไม่เอาแล้ว ให้สาวกินก่อนกินกับสาวอร่อยนะ ครับกินข้าวกินผัก
กินมาสบายค่ะ
จิ้ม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 นะ อืม ดูครับนี่ให้ปูหนู หวานเด้
ยงแก้ว
เฮ้ยตั้นหนอหลายวันมากะจอยวันเฮา เฮ็ดโรงเรียนว่ะ กับคุดดินอ่ะ กับจอนยา
อันนาเฮ็ดดีอันนาสังเคียงพวกเนี้ย
เออเบิ่นกาเนาะวันน้องก็ไป ยางเฮา เฮ็ดพีเอออะไรกูสู้นะ
ผี
ไปเฮ็ดการนะมันจะกันนั่น <laughs> โอ้ยกูผียังเปิ้นกาบ่ตั้งบ้าน
ไกลอยู่อ่ะเงี้ยมันเหมือน
ที่วัดแกอ่ะวัดวันเฮา
ย่อเป็นวัดเอ็มเนี่ย
เออ อันนี้วัดอ่ะป่วนภาษาอ่ะอินคำภาษาบ่เดียว
หายอ่ะ ยังไม่หายเลย เฮ้ยแก้วกูว่าเลยค่ะ
บ่แล้วบ่แล้วของคำบานเหรอ สวดน้ำซัดวะ ฮัลโหลของเขากินโอบใหญ่ๆนะ เพราะว่าเป็นก้าวนะสุดก้าวหรอก นี่ครับผมขออนุญาตชิมอาหารอย่างที่ว่าน บ้านงามสาวข้างนี้บ้านงามอีก อืมเอาหวานเลยตั้งเขาซบโต๊ะกัน อมใหญ่อมหลง อืม นี่ครับเห็ดปูหมู ห้าง ว่า นี่เป็นอะไรกัน
เขาไม่กลัว ไม่กลัว
กาลำบงไงกัน คนกลางพึกติมาหมอกาก็กาลำบง ไอโซนอะไรไม่รู้ครับวิวสวยๆอย่างที่ <laughs> ผมไม่รู้เรื่องเดี๋ยวตามสาวมาเอง <laughs> ฮัลโหลสาวอันนี้กันไหน อ่าบ่าววันนี้เออเขา เขาว่าติ๊กลืมจ้องสาวกันไหนสาวดีกันอะไรได้ป่าก็เร็วเลยเลยเด็กก็
มาอะไรเขามีข้าวหลาม
มาได้มาผ่าก็พอไงเลยน้ำก็
เออเอาละ
มาได้เอาเตะได้
ของแขกเอาอะไร
<laughs> เออ มันแขกก็ผักว้าวเลย มันแขกนำมาเลย
มีมาสี่สิบไม้
ว้าวก็เดี๋ยวเนี่ย
โอ้เหลียวแล้วนะนู้มาจอมมันอาจารย์แล้วพี่สินะ
อาจารย์ อ๋อ นี่สวยนะเนี่ย
เอ๊ะเอากล้องอะมาเร็วเป็นตั้นสมัยเอ๊ะมันจูจูมาไหนได้สิ
โทรศัพท์ไง โทรศัพท์โทรศัพท์ มาเดี๋ยวจอยติวมาเลยกำเปียวผู้หนึ่งขึ้นเนาะ
เป็น เป็นยัง
กำคนลามหายนี่นี่
กูข้าวหลามหาย กูมันจี
<laughs> ถ้าทีมหน้าไปใกล้ๆไม่ยิงห้องเลยแขกใครมาแทง
อะไร ใครอะ
เขาจะผมใครใครใครมาจอมเขายังเป็นมียิงยังบดว่ะ
อ๋อแบบนี้
แต่ว่าใกล้ๆมียิงเนาะในบ้านห้อง
อ๋อหอมเดียวก็ไม่รู้
หอมเดียวผมตั้นกันผมเพียนเนี่ยเขามาหาปันมาซินในปันนั่งทุ่งน้ำติ๊กไว้
อ๋อขึ้นมาอันอันนี้ก็ ติดต่อข้างก้อยเห็นใจไหน
ติดต่อใครเจอหามเดียวหอมเดียวน่ะ แต่งกล้ามเทียงคิมตกสุยโยเขาชอบใกล้มียิงเขาเปลี่ยนนิดนิดน่ะ
ใกล้ไม่ยิ่งได้ก้นเท้าในผลเอากัน
เอ็นล่ะ จะกก็เท่าเลยอ่ะตัวตั้งหลังไอ้เหมือนอายุสิบสามสิบสี่ตั้งหน้าสิบหกก็แหละ
ใจนะตั้งนาก็สิบหกกิโล
แต่น่ะ
ตั้งหลังสิบสี่ตั้งนาสิบหกน่ะ
อะไร นี่ครับใกล้คนสวยเชียงตุงอันนี้นะ
อ่าไกลคนสวยค่ะสวยไม่สุดเลย
ย่ำไปโปรโมทปันเดอร์ ในกันนะ
สวยไม่สุด สวยเรื่อยๆ
เบอร์โทรอะไรครับผมไม่ใช่ เลขตัวนี่ครับคือ
จะมีอยู่ประมาณเจ็ดตัว อยู่ในต้นไม้
เฮ้ยเป็นห้องเป็นนังไง วัวสดอ่ะ เขาวัวสดผู้หญิงเขาเลยโย อ๋อนี่ผมเห็นแวบๆอยู่นะ ก็เห็นคนมาถ่ายรูปอยู่แต่ไม่เคยมานะ จริงๆก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เป็นที่ชมวิวทางหาก เข้าไปเลยเข้าไปดูเดี๋ยวผม ถ้าแต่งงานมาถ่ายรูปที่นี่เนี่ยสวย <laughs> เดี๋ยวรอใกล้ก่อนนะใกล้พรีเซนเตอร์นี่ มาเลยเข้ามาเลย ที่ชมวิวอ่ะแน่ ว้าวใจสั่น อ๋อสุดยอดนะครับชมวิวที่นี่นะครับดูเขาเรียกว่าโอซดนะครับเพิ่งสร้างใหม่ๆครับ
ถามช่วยดีๆถามช่วยดีๆ
ฮัลโหลใจสั่น โอเคหนึ่งสองสามแป๊บแป๊บ แป๊บเป็นไงเป็นไงเหนื่อยไหม ยังไม่ได้ไป trekking นี่นะ มาไต่เออ ออกกำปุ่นแน่ออกกำปุ่นออกกำแน่เลยนะ ขอในบ้านนี่น่ะ มาเอาดิการเนี่ยบอกเขามาเลย
บอก
เมื่อไหร่เราไปกันมันมา มาเมื่ออย่างเนาะ
เมื่อไหร่วะให้เมื่อแซ่บ้านนั่นดีกะในปั้นเมืองล่ะ
เมื่ออย่าง อ๋อโหลทับปันมึง ทัดมันคนตั้งอันนั้นแค่มันนั่นกุ้งอันนี้เวียงมุนยังเนาะ
เออมันใจดีกาตั้งเงินกับเต่าเนี่ย
อ๋อ ไปได้ไปได้ไปทางนี้ออกไปทางตังหูว่านเขาเรียนเรียนเรียนก่อน Come on come on เขาเรียกว่าเส้นทางในฝันนะครับ ผมก็เคยเห็นบ่อยๆอยู่แต่ไม่เคยมาที่นี่นะก็สนุกดี ก็อยู่ในหันอยู่ใช่อยู่มาในหัน
มีเออน้องไม่หลงเขายาวกันตั้งนานเนาะ
ไป trekking ที่บ้านงามนะครับ
ตัวได้ปลอมตัวมาอยู่แถวนี้ได้ มันก็ใกล้ๆกันจำเนาะจำโอ
<laughs> วิ่งเลยวิ่งเลย ผมมาเลยล่ะเอามา <laughs> คิดว่าไม่มามาแล้วไปเลย ทางมาถึงแห่งว่านงามจริงๆนะครับนี่คือหมู่บ้านโบราณทั้งหมดนะครับผม มีว่านหมู่บ้านทำไม้ไผ่นะครับ มีคนเชิญมาแอลเลยนะครับ สุดยอดนะครับบ้านนี้นะครับผม งามแต้ๆนะครับ ดูหลังคาเหมือนกันทั้งหมดนะครับผม นี่คือวัดสวยงามแห่งวิวที่วัดวันงามนะครับดูครับ มีข้าวซอยน้อยกันเนาะนี่